เออ
อย่าน้ำเว้ยว่าอาบก็คืออาบได้เนาะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ส่อง young YOG อะครับนนนนผู้ ท่าโนสอง คือมื้อนี้ นี่ เออเห็นแล้วแม่นบอกคอยท่าคนดังคนหนึ่งเนาะชื่อว่า มีผู้ นี่แหละ นักห้องเต็มคาราเบลเดี๋ยววะ เดี๋ยวสิขึ้นให้นี่คนนี้รู้จักบ่คนนี้ คือเคยท้าเล่าใน TikTok ท้าเล่ามาเม่นคลิปนี้คลิปนี้หั้นนะในสองข่อยข่อยสิอาบน้ำก่อนในช่างบังเอิญเล่าหันมาเม่นเนาะข่อยก็เลยเฮ็ดตามคำสัญญา เฮ็ดตามคำสัญญาที่ข่อยท้าเล่าเนาะไป เย้ หนาวขนาดเนาะแต่ว่าเบิ่งตีฝนฟ้าอากาศนี่สิบสองโมงแล้วยัง เออหนาวสิบสองโมงแล้วยังแดดจนบ่ออกนะนี่ ความหนาวนี่ บ่ทันอาบ มาเนี่ย โอ้
เออป้าแม่ให้กินน้ำด้วย
ฮะ
<laughs> ก่อนนะแม่ให้กินน้ำด้วย <laughs>
นี่แหละ ตายเย็นขนาด ห้ำค่อยสิบ่เย็นขนาดบ่โอ้ย เย็นตึงแห้งเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิลงอาบเลย นี่ ผู้ทาโนซองจังได้เขาก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยเดี๋ยวเฮาทา อ้า
I still love you.
จึงได้วะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> นับอย่างนี้แหละว้าว อย่าน้ำเว้ย โอ้ เออเฮ็ดแท้ทำจริงเดี๋ยวนี้ไม่ได้โม้ พอก่อนเว้ยกูหนาว คือวิญญาณนี่ค่อยพักผ่อนเนาะค่อยหนาวแห้ง มาไว้เว้ย หนาวหนาวหนาวแต่ว่าอาบก็คืออาบได้เนาะ โอ้ยอากาศหนาวเว้ย โอ้ย พอแล้ว ถ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเตรียมคลิปต่อไป อยากให้ทำคลิปเป็นยังกาคอมเมนต์ได้เด้อโอ้ยคุณเอาเว้ย โอ้ยไป